การแพร่ระบาดของโควิด หลังจากที่เปิดโอกาสให้เด็กได้มีกิจกรรม อาจารย์เห็นเห็นว่าเด็กมีพฤติกรรมยังไงบ้างครับ
เด็กรู้สึกว่าเด็กจะตื่นเต้นแล้วก็กระตือรือร้นในการที่จะจัดกิจกรรมค่ะ เพราะว่าเด็กหยุดหยุดกิจกรรมมานานเนื่องจากสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ เด็กก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านทีเนี้ยกิจกรรมต่างๆ เมื่อเวลาเราเปิดเรียนนะคะเด็กเขาก็จะได้เจอเพื่อน อ่าได้ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็มีความรักความสามัคคีกันค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าช่วงที่ปิดเทอมไปเราไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรทำค่ะ แต่พอเปิดโรงเรียนมาเราได้มีกิจกรรมทำมากมายค่ะ เช่นกีฬาสี เราได้ฝึกทักษะการเล่นกีฬาและการ คิดสร้างสรรค์ค่ะ เช่น การทำป้ายสี การทำสแตมป์ค่ะ
ซึ่งถือว่า เป็นไปตามพระบรมราโชบายของล้นเกล้า รัชกาลที่สิบนะครับ การศึกษาต้องมุ่ง สร้างพื้นฐานที่ดีให้กับผู้เรียนสี่ด้านนะครับ ด้านแรกก็คือให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดี ที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ด้านสองมีพื้นฐานชีวิต ที่มั่นคง มีคุณธรรม ด้านที่สามมีอาชีพมีงานทำ ด้านที่สี่เป็นพลเมืองดีนะครับซึ่งการจัดกิจกรรมในวันนี้ของเทพศรีวิทยาก็ครอบคลุมนะครับ พระบรมราโชบายของล้นเกล้า รัชกาลที่สิบ นะครับทั้งสี่ประเด็นนะครับต้องขอขอบคุณทางทางผู้อำนวยการโรงเรียนทางท่านรองคณะครูที่ได้จัดกิจกรรมดีๆเพื่อลูกนักเรียนนะครับเพื่อเติบโตไปเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพ ในอนาคตต่อไปต้องขอขอบคุณไปอย่างสูงครับสวัสดีครับ